เอาละครับติดตามเลยครับทีมใดจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ คู่นี้นี่ชนะไปเจอกับ ไก่ย่างแสงจันทร์ คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ นาโน เอฟ ซี กับ ที ยู สมาย อีกหนึ่งคู่ครับที่จะหาผู้ชนะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ เนี่ยครับก่อนการดูจุดโทษครับก็มีผู้ตัดสินครับเข้าไปอธิบาย กฎกติกากันก่อนครับ ไปทางด้าน Wednesday Special by เสี่ยเกียรติครับจะได้ยิงก่อน เพื่อที่จะขึ้นนำละครับและกลุ่มความได้เปรียบลูกนี้โอ้โหอย่างคม อ่า ขึ้นนำไปก่อนละครับทางด้าน Wednesday Special by เสี่ยเกียรติ คนแรกของทางด้านช่างเท้าเปล่าครับเข้าเพื่อตีเสมอและลุ้นกันต่อ